อนันต์ อินนาครับ ก็ขออนุญาตมาทำความรู้จักกับเวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับ เป็นเครื่องวัดชนิดหนึ่งที่มีความละเอียดค่อนข้างจะสูงครับ สเกลเวอร์เนียร์มาจากชื่อของเปีแอร์เวอร์เนียร์ ท่านคือผู้ประดิษฐ์ที่ทำให้เครื่องวัดมีความละเอียดสูงขึ้น สเกลจะเลื่อนได้และมีค่าอยู่ระหว่าง 0.001 ถึง 0.025 จุดสังเกตคือถ้าสเกลเวอร์เนียร์ 0.025 อยู่สุดของช่วงในที่นี้เทียบกับสเกลปกติอยู่ที่ขีดที่ 50 ซึ่งแต่ละเครื่องวัดไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกันนะครับ ณ จุดนี้จะต้องทำให้ขีดศูนย์ อยู่ที่ ขีดแรกเสมอ ในที่นี้คือ ขีดที่มีค่า 0.025 ของสเกลปกติ เมื่อเลื่อนไปที่ 0 คือเลื่อนไปทางซ้าย หรือตั้งศูนย์ใหม่ จะเห็นได้ว่าสเกลเวอร์เนียร์ 0.001 ค่านี้จะห่างขีดใดขีดหนึ่งของสเกลหลัก น้อยที่สุดคือมีระยะห่างน้อยที่สุด ในขณะที่สเกลอื่นๆ จะห่างกันออกไปเรื่อยๆ ถ้าขยับให้ 0.001 ตรงสเกลหลัก แน่นอนว่าขีดศูนย์ก็ต้องเลื่อนออกมา และขีดอื่นๆก็จะเลื่อนเข้าใกล้ทีละนิด เช่นเดียวกันครับ ในจุด 0.002 0.003 หรือจุดอื่นๆ เลื่อนเข้าเลื่อนออก ค่าก็จะ เปลี่ยนไปครับ อยู่ที่ว่าจุดไหนจะตรงกับสเกล อยู่ที่ว่าชิ้นงานนั้นจะขนาดเท่าใด ค่าที่ได้จากสเกลเวอร์เนียร์ที่ตรงกับสเกลปกติจะนำไปบวกกับสเกลหลักตามช่วงที่ได้นะครับ อันนี้คือ ส่วนนี้จะเป็นสเกลหลัก จะ fix อยู่แล้วนะครับ เป็นค่ามาตรฐาน ส่วนสเกลเวอร์เนียร์ เมื่อเรากำหนดให้ กระจายค่าระหว่าง 0 ถึง 0.025 คือค่าช่วงนี้กระจายออกมา ให้มันกว้างขึ้นจะได้มองง่ายขึ้นนะครับ โดยเทียบกับ สเกลหลักนี่แหละครับ ซึ่งสเกลหลักมันก็จะ แบบ คือมันก็จะ เรียง เท่าๆกันไปอยู่แล้วนะครับ เราอาจจะเทียบจุด ใดจุดหนึ่ง ไม่จำเป็นจะต้องมาอยู่ดูที่จุดเดียว เพราะว่า มันแคบคือ มันเป็นการกระจายออกไปนะครับ อันนี้ก็เลื่อนได้นะครับ เราลองเลื่อนดูก่อนนะครับ มันอยู่ตรง อันนี้ อ๋ออันนี้ครับ กับ layer 2อันนี้ครับ คือสเกลตรงนี้นะครับลองเลื่อนไปทางซ้ายเลื่อนไปทางศูนย์นะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะ 0.025 ก็จะห่างจุดที่ 50 ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ เมื่อตั้งศูนย์นะครับ 1 ก็จะอยู่ใกล้ i มากที่สุด เมื่อขยับมาทางขวา ให้ 1 มาอยู่ตรงกับ ขีดล่างนะครับสเกล ปกติ อันนี้ศูนย์ก็จะขยับมานิดนึง ก็นับได้ว่าเป็นความละเอียดขึ้นนะครับ นะครับ ให้2มาตรงให้3มาตรง4มาตรงอันนี้ก็ขยับออกอันนี้ก็ขยับเข้าครับ จนกระทั่งถึง 0.025 ก็จะได้ระยะพอดีครับ เช่นเดียวครับกันครับอันนี้ก็จะละเอียดขึ้นมาหน่อย แยกให้เห็นชัดเจนขึ้นครับเดี๋ยวลองมาเลื่อนดูนะครับ อันนี้เป็น layer นี้ กับ layer นี้ครับ ให้ไปด้วยกันนะครับ นี่คือตั้งไว้ที่ 10 ครับ สเกลแรก อยู่ที่ เลข1กับ0เมื่อ0อยู่ที่1มันจะเกิดอะไรขึ้น เนี่ยเลื่อนไปทางซ้ายเมื่อเลื่อนไปทางซ้าย จุด 0.1 ก็จะอยู่ใกล้ ขีดใดขีดหนึ่งก็คืออันนี้เป็นขีดแรกเลยนะครับ อยู่ใกล้มากที่สุด และอันสุดท้ายก็จะอยู่ห่าง อยู่ใกล้เหมือนกันครับ ก็เทียบได้เป็นศูนย์เหมือนกันก็อยู่ใกล้เลข9ครับอันนี้ก็ไม่ได้มาคิดนะครับคือ ให้นับจาก ศูนย์เป็นหลักนะครับศูนย์เป็นตัวชี้ครับศูนย์อยู่ตรงไหนก็คือให้ค่าตรงนั้น ลองเลื่อนมานะครับเลื่อนศูนย์ อันนี้ ศูนย์ชี้เกินศูนย์มาแล้วนะครับแต่เกินมาเท่าไหร่นั้น ก็มาดูสเกลตรงนี้แหละครับ 0.01 ตรงกับ สเกลปกติ ก็คือค่าที่ศูนย์ ของ สเกลเวอร์เนียชี้อยู่ มีค่าเท่ากับ 0.1 ครับ เมื่อเลื่อนมาอีก จุด 0.2 ครับศูนย์ก็จะห่าง ศูนย์ของสเกลหลักมาแสดงว่าก็ชี้ออกมาหน่อยอีกนิดนึง ก็จะสมเหตุสมผลครับชี้มาที่ ก็จะมีค่าประมาณ 0.02 ครับมาลองเลื่อนไปเลย 0.03 0.04 0.05 นะครับเมื่อ 0.05 ศูนย์ของสเกล เวอร์เนียร์ชี้ตรงก็จะชี้ตรงกลางๆนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอถึง 0.06 ก็จะ เลื่อนมาข้างหลังหน่อยครับ จนไปถึง 0.1 ครับ 0 ก็จะตรงกับ สเกลตรงนี้ครับ ตรงกับสเกล1ครับไม่ใช่ 0.1 ครับเมื่อกี้ 0.1 อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เรามาดูของจริงกันเลยครับอันนี้เป็น เวอร์เนียร์ 1 ใน 1,000 นิ้วนะครับ เรามาอ่านค่ากันเลยครับ ตอนนี้0ชี้ที่ตรงนี้ครับเลย1นิ้วมาแล้วก็ ลงไปเลยครับ1นิ้วจุด2ก็คือนี่ครับ อันนี้คือ 0.2 0.3 0.4 0.5 0.6 อันนี้คือ0ชี้หลัง 0.2 และขีดแรก ก็มีค่าเท่ากับ เนี่ยระหว่าง 0.2 กับ 0.3 แบ่งเป็น 1 2 3 4 ช่วงครับก็หาร 4 เข้าไปได้ 0.25 ขีดแรกก็จะเป็น 0.25 ขีดที่ 2 ก็จะเป็น 0.050 ขีดที่ 3 เป็น 0.075 นะครับทศนิยม 3 ตำแหน่งนะครับ อาจจะเมื่อกี้พูดผิดไปหรือเปล่าก็ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ เป็น ขีดแรกจะเป็น 0.025 นะครับ 0.2025 ลงไว้ก่อน บวกกับ สเกล ของเวอร์เนียร์ครับ ตรงที่เลขอะไรนะครับแต่เนี่ยผมกำหนดไว้ที่เลข 9 นะครับ รวมกับสเกลปกติ ได้ 0.34 ครับ จะได้ค่า 1.234 นิ้ว เป็นเลขสวยนะครับ บางคนอาจจะมองว่า 10 ก็ตรงมันก็ใกล้เคียงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าผมกำหนดไว้อย่างนี้ครับสวัสดีครับ